นะและลงทะเบียนหรือยังครับว่าเรามีรางวัลนะฮะครับอันนี้นะครับนะมีใครได้รับไม่ได้รับบ้างครับรีบไปลงทะเบียนไว้เลยนะครับเราใช้หัว CID นะครับ
ในส่วนนี้ค่ะใครที่ยังไม่ได้เรียนนะคะเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีรางวัลเดี๋ยวขอกล่าวรางวัลสั้นนิดนึงนะคะ
นะครับ ท่านผู้อำนวยการห้องสมุดก็อาจจะท่านอาจจะเชิญเราเชิญท่านเล่น
ต่างๆตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุก
ตัว SUPREME 2004 นะครับระบบสารสนเทศของมหาลัย อันใหม่นะครับว่าเรามีประสิทธิภาพในการทำงานอย่างไรและมีจะเป็นประโยชน์ในการบริหารงานเป็นประโยชน์กับบุคลากรอย่างไรท่าน ก็ได้มีทั้งความสนุกความเพลินและความรักความรู้นะครับเพราะว่ามาแล้วนะครับก็นิสิตก็วิ่งเข้าวิ่งออกกันในเรื่องของการมาตอบเล่นเกม
กราบเรียนท่านอธิการบดี กับผมนายสาโรจน์ มาวรานนท์ผู้อำนวยการสำนักคอมพิวเตอร์ ขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณามาเป็นประธานในวันนี้ กับผมขอรายงานเกี่ยวกับระบบสารสนเทศ มหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่า SUPREME 2004 รวมทั้งวัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรม ในงานเปิดตัว SUPREME 2004 ดังต่อไปนี้ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้เริ่มพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อการบริหารมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2523 และได้มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่อยมา จนกระทั่ง ในปี 2547 มหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องระบบสารสนเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนสารสนเทศสำหรับงานบริการให้แก่นิสิต โดยเริ่มมีระบบลงทะเบียน ซึ่งสามารถเปิดใช้งานได้ ในส่วนการลงทะเบียนนิสิต ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2547 และณขณะนี้การพัฒนาในส่วนของระบบลงทะเบียน ได้สำเร็จครบถ้วนพร้อมเปิดให้บริการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นิสิตคณาจารย์ รวมทั้งผู้สนใจทั่วไป สามารถเข้าใช้บริการได้ทุกเวลาทุกสถานที่ โดยผ่านเว็บไซต์ของมหาลัยที่ชื่อ supreme.swu.
ac.th สำหรับนิสิตเมื่อเข้าระบบแล้วจะสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของตนได้ เช่น ผลการเรียนผลการลงทะเบียนเรียน การชำระเงิน ตารางเรียน ตารางสอบ ผลการเรียน การตรวจสอบหลักสูตรการศึกษา รวมทั้งความถูกต้องของทะเบียนประวัติของตนเองได้ สำหรับอาจารย์ผู้สอนสามารถเข้าระบบเพื่อตรวจสอบข้อมูลของนิสิต ส่วนผลการเรียน และติดตามนิสิตในรายวิชาที่สอนได้ ในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะสามารถเข้าใช้ระบบเพื่อตรวจสอบและติดตามผลการเรียนของนิสิตในความดูแลได้ นอกจากนั้น ระบบลงทะเบียนได้เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปที่สนใจสามารถเข้าดูหลักสูตรและรายวิชาที่เปิดสอน รวมทั้งตารางสอนในแต่ละภาคการศึกษาของมหาวิทยาลัยได้ การจัดการเปิดตัว SUPREME 2004 ในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำให้นิสิต คณาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัย ได้รู้จักกับระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัย เนื่องจากสำนักคอมพิวเตอร์ในฐานะผู้ประสานงานในการพัฒนาระบบ ตระหนักดีว่าความสำเร็จของระบบ SUPREME 2004 ขึ้นอยู่กับการนำสารสนเทศไปใช้ให้เกิดประโยชน์ของผู้ที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการ การเล่นเกมตอบคำถาม ชิงรางวัล การให้คำแนะนำในการใช้ระบบ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องมาช่วยตอบข้อซักถามต่างๆ กิจกรรมทั้งหมดนี้จะมีการจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่องครักษ์ในวันอังคารที่ 21 กันยายน 2547 กิจกรรมในงานนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กองบริการการศึกษา กองกิจการนิสิต กองคลัง บัณฑิตวิทยาลัย คณะศิลปกรรม และสำนักคอมพิวเตอร์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้กรุณากล่าวเปิดงาน และเปิดระบบ SUPREME
ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้บริหารคณาจารย์และนิสิตที่รักทุกคน ต้องขออภัยเสียง ยังไม่ปกตินะครับ การเปิดตัวท่านผู้อำนวยการย้ำว่าอย่างเป็นทางการนะครับ ครั้งนี้คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวสำหรับระบบ SUPREME 2004 ของเรา เพราะเหตุว่าระบบนี้ จะเป็นฐานในเรื่องของ MIS อย่างดีในเรื่องของการลงทะเบียน ในเรื่องของคะแนนในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน ผมจำได้ว่าระบบนี้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนที่อาคารหลังนี้จะเสร็จ เมื่อเราเสร็จเมื่อปี 39 นะครับ ทางสำนักคอมพิวเตอร์ ทางคณะทันตแพทยศาสตร์ ทางคณะศิลปศาสตร์ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ ที่ตึกนี้ พวกเราตื่นเต้นกับระบบที่เริ่มขึ้นคือระบบ SUPREME 95 เป็นอย่างมาก เพราะมีผู้ที่มาติดตามขอดูงาน มากมายในช่วงเวลานั้น ผมเองประทับใจตั้งแต่ชื่อ แล้วก็จำไม่ได้ว่าย่อมาจากอะไร แต่จำตัวแรกได้ว่า SWU ค่อนข้างแน่นอน ตัวสุดท้าย E etc ก็ยังใหญ่ นั้นเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการอาจจะต่อให้อีก 2-3 ตัวตรงกลางนั้น ย่อมาจากอะไรนะครับ เราก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด ก็รู้ว่าในระบบ text base อย่างเดิมนั้น พ้นสมัยเรียบร้อยแล้ว ทำให้ SUPREME 95 นั้น จะต้องปรับตัวครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง เมื่อรับงานเมื่อปีที่แล้ว เราทราบกันดีว่า ทั้งโดยการเริ่มต้นระบบใหม่ก็ตามที ทั้งโดยการปรับเปลี่ยน ทั้งโดยทุนทรัพย์ในการลงทุนเรื่องของเทคโนโลยีก็ตามที เป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก เพราะเราทราบดีว่าเทคโนโลยีนั้นเมื่อออกมาวันนี้ พรุ่งนี้ก็ล้าสมัย ต้องลงทุนมหาศาล แต่มหาลัยไม่มีทางเลือก มาถึงวันนี้เองพวกเราก็ดีใจว่าทางสำนักคอมพิวเตอร์ก็ตามที ประธานยุทธศาสตร์แล้วก็ทีมงานก็ตามที ได้กรุณาต่อมหาลัยเป็นอย่างมาก ได้ลงเรี่ยวลงแรงแล้วก็ปรับปรุงและพัฒนาหลายส่วนด้วยกัน แล้วเราก็แอบไปภูมิใจแล้วก็แซวกันอยู่เรื่อยๆว่าขณะนี้มีเงินให้พอ แต่สำนักคอมพิวเตอร์ทำงานให้กับมหาลัยไม่ทันนะครับ ที่เงินพอนั้นก็อยากจะเรียนพวกเราที่รักทุกคนว่าไม่ใช่เงินของมหาลัยเท่านั้น แต่เป็นเงินจากทุกคณะสถาบันสำนัก ที่ใช้ระบบใหม่ที่pool เงินหรือมาลงขันร่วมกัน แล้วก็มาร่วมพัฒนาสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์กับมหาลัยของเรานะครับ นั่นทำให้ SUPREME 2004 ได้พัฒนามาถึงวันนี้ เท่าที่ติดตาม ผมทราบดีว่าระบบใหม่ซึ่งเป็นระบบ graphic base นั้น มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก อาจจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆผมเชื่อว่าเราก็ค่อยปรับปรุงกันต่อไป เพราะเทคโนโลยีไม่ใช่สูตรสำเร็จ เทคโนโลยีไม่ใช่ซูเปอร์แมน ที่เมื่อเริ่มต้นแล้ว มันจะใช้ไปนิรันดร์มันจะสมบูรณ์นิรันดร์ มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งโดยข้อมูล เปลี่ยนแปลงทั้งเทคโนโลยีในตัวของมันเอง และเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างด้วยกัน ถ้าท่านติดตามดูตอนนี้ให้ดี ผมคิดว่าสำนักคอมพิวเตอร์ได้ปรับหลายส่วนเข้าไป ในระบบ LMS ที่เรียกว่า Learning Management System หรือที่เสนอเป็นโปรแกรม Open Source ATutor ขณะนี้ทางสำนักคอมพิวเตอร์ก็ได้กรุณาขยายให้ไปสู่ระบบการเรียนการสอนมากขึ้น นะครับ ผมเชื่อว่า A-Tutor ไม่ใช่ตัวที่ไปช่วยครูสอน แต่เป็นระบบบริหารจัดการเป็น management ที่เราจะต้องใช้ให้มันถูก แล้วใช้ให้ดีที่สุด นอกจากนั้นขณะนี้สำนักคอมพิวเตอร์ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของ e-meeting แล้วกำลังจะพัฒนาในเรื่องของ wireless อะไรต่างๆอีกหลายจุดด้วยกันนะครับ ผมเองคงไม่รบกวนเวลามาก แล้วก็ ตื่นเต้นอย่างมากเมื่อเข้ามา เพียบพร้อมและมีแขกมากเหลือเกินอย่างไม่น่าเชื่อ ก็กะประมาณว่าตอนแรกประมาณสัก 10-20 ท่านเป็นอย่างมากนะครับ ครั้งนี้ก็คงชี้ให้เห็นว่าในความเข้มแข็งของทางสำนักคอมพิวเตอร์ของเรา มีความเข้มแข็งของพวกเราที่ร่วมมือ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ขอบคุณหลายส่วน ไม่ว่าในส่วนของสำนักงานอธิการบดีคณะต่างๆสถาบันสำคัญที่ได้ช่วยกัน ผมคิดว่า เรื่องของเทคโนโลยีไม่สามารถทำได้โดยคนเดียว ต้องอาศัยความร่วมมือจากพวกเราทุกคน ขอขอบพระคุณทางสำนักคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่ง สมาชิกทุกท่าน ที่เหนื่อยกันมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้บริหาร ท่านอาจารย์บุคลากร แล้วก็นิสิต ที่รักทุกคนนะครับ ก็ การเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ท่านผู้อำนวยการย้ำคำว่าทางการบ่อยมากนะครับ ก็ยินดีว่าเป็นทางการ แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราจะช่วยกัน และทำให้การเปิดตัวของ SUPREME 2004 นั้น ประสบสำเร็จเจริญก้าวหน้า แล้วเป็นที่เชื่อมั่นกับพวกเราทุกคนที่เป็นสมาชิกของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเรา นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งและขอเปิดอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ
ครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวการเปิดเป็นทางการนี้จริงๆแล้วเราตั้งไว้ว่าท่านอธิการต้องล็อกอินนะครับพอดีเครื่องอินทั้ง OCID แล้วก็ password นะครับเพื่อว่าจะได้เปิดเป็นทางการ นะครับ ครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิการเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอธิการพิมพ์เลยนะครับ พอดีช่วงนี้เนี่ยในตึกนี้เราใช้ ล็อกอินด้วย OCID นะครับ ครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอนี้นะครับที่เข้าไป SUPREME 2004 นะครับท่านก็สามารถจะล็อกอินใช้ OCID แล้วก็ password ที่ท่านได้รับมานะครับ ท่านอาจจะลำบากนิดนึงเพราะ โน้ตบุ๊กที่ใช้เล็กไปนิดนึงนะฮะเป็นรุ่นใหม่นะ ก็เป็นการ login ถ้าท่าน login เข้าไปแล้วก็จะหน้าจอก็จะเป็นแบบที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับครับในลำดับต่อไปเนี่ยก็จะขอ เรียนเชิญให้ท่านอาจารย์ วรา
และอธิการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ดังนั้นตรงนี้ขออนุญาต log out ออกไปนะคะ ทุกท่านข้อมูลสำหรับนิสิตและอาจารย์นะคะ ดังนั้นถ้า อาจารย์หรือนิสิตเข้ามาดูในส่วนของเมนูทางด้านซ้าย ที่เขียนว่า information more เนี่ยให้อาจารย์เลือกนิสิตหรืออาจารย์บุคลากรก็ได้นะคะ จะมีระบบนี้ที่สัมพันธ์เกี่ยวกับ SUPREME 2004 นะคะ อาจารย์สามารถ access ระบบนี้ได้ผ่านลิงก์นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นนิสิตเราสามารถให้บุคลากรท่านอื่นๆเนี่ยหรือเช่นบุคคลที่สนใจที่ได้นะคะว่าหลักสูตรที่เปิดสอนมีหลักสูตรอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้อาจจะช้าเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของหลักสูตรที่เปิดสอนนะคะ ตรงนี้เราจะแบ่งระบบเนี่ยเราทำงานเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ข้อมูลของตัวหลักที่มา เนื่องจากตอนนี้ข้อมูลของมศวยังไม่ complete แต่ระบบโปรแกรมนี้ใช้งานได้แล้วนะคะ มศวตอนนี้เรามีเนื้อหาหลักสูตรของการศึกษาบัณฑิตวิชาตามกลุ่มกลุ่มอะไรบ้าง นะคะ แล้วเขาก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของวิชาที่เขาต้องเรียนได้ ตรงนี้ว่าจากการสอบถามนิสิตที่เดินมาที่งานลงทะเบียนหรือที่ทำตึก9เด็กแต่ละคนที่เดินเข้ามาจะสอบถามต่างกันนะคะ บางท่านอยากจะทราบว่า เอ๊ะ ของดิฉันเนี่ยเป็นนิสิต SC ของปีการศึกษา 1/2547 อาจารย์สมมุติ ตรงนี้ก็จะได้ข้อมูลตารางสอนที่เด็กเขาต้องการ ตรงนี้อาจารย์จะมีประโยชน์สำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาที่จะให้ ให้ข้อมูลหรือให้คำแนะนำเด็กก็ได้
ไหนล่ะ อ่ะหนูเอ้ย จะตามหาอยู่เลยครับ ยังทำหาไม่ได้
มอบของที่ระลึกให้ท่านอธิการนะครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้บริหารอีกด้วยนะครับ
ค่ะตรงนี้เราคงส่งอีเมลไปให้นะคะข้อมูล
ครับ ใช่ครับครับรางวัลที่3นี่ รางวัลแรก
บัวศรีไอดีนะคะขึ้นต้นด้วยตัว
ฮะ
J ค่ะ โอ้เสียงโอ
สงสัย
ตรงนี้เราค้างคุณจารุณีไว้อยู่นะคะ
ไม่ ถือว่าไม่ใช่ account ใช่ไหมฮะไม่ใช่บัวศรี account นี่ครับ ครับ
เขียนเหมือน password อะค่ะ
อ๋อไม่ อ๋อครับอาจารย์เราต้องเรียนเชิญท่านอาจารย์ลงนั่งอีกทีหนึ่งครับมา แกตื่นเต้นมากฮะแกกลัว
เราก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยไม่ต้อง ไปขอใบนะคะ ที่กองบริการนิสิตนะคะ แต่ในส่วนของตัวข้าพเจ้าเองนะคะ ยังไม่อัปเดตเลยนะคะ นี้ยังอยู่ในภาคการเรียนแรกที่เข้ามาเลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วน
ปุ่มไปสแตมป์เนี่ย ปุ่มเลื่อนหาเขาก็สามารถตรวจสอบได้